พาผัวไปอยู่เมืองไทยยังบ่ถึงปี ต้องเลิกลากันนะคะ เพราะว่าเนาะฝรั่งนะ ไปเที่ยวสาวบาร์ตั้งแต่ 3 เดือนแรก เรื่องนี้ยายจ๋ามาเล่าสู่กันฟังแล้วจำได้บ่นะคะ จนสามีเมียต้องมาจดกระดาษสัญญาว่าถ้าเธอเป็นอีก เธอจะต้องออกไปแต่ตัวนู่นนี่นั่นแบ่งกันที่เมืองไทยนะคะ สรุปว่าวันนี้ข่าวออกมาแล้วเด้อ ชีวิตจะทนอยู่ได้ยังไงในเมื่อฝรั่งมันไปติดใจสาวอื่น มันบ่เสียดายของที่เขียนให้เนาะ เพราะเขาคิดว่าเขามีเงินเดือนเงินสดในบัญชีเขา แต่ฝ่ายหญิงนะคะ เฮาบ่มีเงินเด้ กลับไปอยู่เมืองไทยอะ กินอยู่กับเขา นอกจากสิ่งที่มันเขียนไว้ให้ ฝรั่งเขียนไว้ให้นะคะ ก็ถือว่าสรุปจบ เอาผัวกลับไทยบ่ถึงปี ต้องหย่าร้างนะคะ เตรียมตัวขายบ้านเนาะ แล้วว่าสิกลับมาอยู่เมืองนอก เอาจริงๆ มุมนี้นะ ยายจ๋าว่าเราหญิงไทยเนี่ย โอเค เสียผัว แต่เราก็ได้ของเนาะ กลับมาเฮ็ดหยัง หาผัวฝรั่งส่งเงินให้อยู่เมืองไทยซะเป็นหยัง ต้นทุนเฮาก็มี เซฟหน่อยประหยัดหน่อย บ้านเฮายังไงก็สบายกว่า ถ้ามาเริ่มต้นตรงนี้ตัวคนเดียว โอ้ย ยากอยู่เด้ อันนี้คือความคิดยายจ๋า ทุกคนคิดยังไง เดี๋ยวไปดูคลิปยาวกันพี่น้องคะ